อุปกรณ์ ที่เราซื้อมาเนี่ยบางครั้งเราซื้อมาเนี่ยของที่มันมากับอุปกรณ์เนี่ย บางครั้งเราส่วนใหญ่ใช้แล้วเราก็ไม่รู้วิธีใช้ใช้เสร็จแล้วเราก็ โยนทิ้งชั่งกิโล แต่จริงๆแล้วอุปกรณ์ที่เราซื้อมาพวกนี้ เขาไม่ได้ให้เรามาฟรีๆนะ อย่างเราซื้อของมาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะรวมบวกราคาอยู่ในของเสร็จแล้วนะ แล้วอุปกรณ์ที่มากับใช้แต่ละชนิดอ่ะ มันมีประโยชน์ บางอย่างก็ เอามาใช้กับ แต่ละประเภทได้บางอย่างก็ใช้แต่ละอีกประเภทก็ไม่ได้ เรามาดูวันนี้อย่างยกตัวอย่างเช่น เนี่ย อันนี้ขวด เป็นขวดไอ้ น่าจะเป็นครีมหรืออะไรพวกนี้ ใช่ไหม เวลาใช้หมดเสร็จเนี่ยเราก็เอามาใส่น้ำยาล้างจาน เห็นไหม ประโยชน์ที่ใช้เนี่ยแทนที่เราจะเอาไปนั่นไปทิ้งเนี่ยขวดดีๆเห็นไหมสวยไหมเราก็ซื้ออย่างน้ำยาล้างจานเป็นถุงใช้ประโยชน์ได้เนี่ยเห็นไหม ในกองเนี่ยแทบจะไม่ต้อง กองนี้มันมากับของเห็นไหมมันมา มาโดยที่ว่าเราแทบจะไม่ต้องเสียเงินซื้อ เนี่ยอันนี้ขวดเหล้า เราเป็นเรามีน้ำกองใช่ไหม เราก็กองน้ำ กองน้ำดื่ม ใส่ขวดแก้วไว้ในห้องนอนขวดหนึ่งอย่างเงี้ยเห็นไหมดีไหม เนี่ย ขวดนี้ก็นะขวดเหล้าเอามาใส่น้ำดื่ม อย่างเงี้ย อันนี้เป็นขวดเหล้ามันเข้ากันได้อันนี้ก็คือขวด แชมพู แต่แชมพูอะ แชมพูกับน้ำยาล้างจาน สองอย่างนี้ประเภทนี้คือ เราสามารถเอามา เอามาใช้เป็นน้ำดื่มได้ เนี่ยนี่เราก็กรองน้ำกรองใส่เป็นน้ำดื่มดื่ม แต่ถ้ามันเป็นขวดไอ้พวกไอ้น้ำกรดอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นขวดน้ำยาล้างจาน เห็นไหม ใส่น้ำดื่ม กรองน้ำ ทุกอย่างมันมีการ มันมีการ นี่ขวดชีวะสองลิตร เห็นประโยชน์ไหมขวดสวยมาก หูหิ้ว ใส่น้ำดื่ม ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะนี่ใช้เป็นสิบกว่าปีแล้วนะสิบกว่ายี่สิบปีเนี่ย ก็ยังใช้ได้ มาทีละชนิดชิ้นนี้แหละ จะเป็นชิ้นที่เรา เนี่ยซื้อมา อายุชิ้นเนี่ยถังใบเนี่ยสิบกว่าปี เดี๋ยวจะให้ดูนะ ดูการใช้งานนะสิบกว่าปีเห็นไหม จะให้ดูพลาสติกวัสดุว่ามันเป็นยังไง สิบกว่าปีกับใบนี้ก็สิบกว่าปี ใบนี้เป็น วัสดุ เดี๋ยวจะบอกวิธีใช้วิธี ทำ ใบนี้ก็ซื้อมากับ มากับสี ก็เอาไว้ใช้เป็นใส่น้ำตักรดต้นไม้ ใส่น้ำในห้องน้ำได้ เห็นไหมแต่ละประเภท ค่อยๆดู ใบนี้ ใบนี้ใบชอบที่สุดใบนี้ก็คือ น้ำยากันซึม แต่เราเอามาใช้งาน เราเอามาใช้แบบ เอ่อเราเอามาใช้ ที่บอกอะ การใช้ก็ ถังซักผ้า ล้างห้องน้ำรดต้นไม้ล้างถังล้างรถ นี่ก็เหมือนกันทนมาก อันนี้ผงซักฟอกก็มาใช้เหมือนกัน ซักเสื้อผ้า เห็นประโยชน์ไหม ส่วนถัง ถังใบนี้ นี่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 อันนี้อันนี้เนี่ย ดูวัสดุถ้ามันใช้เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ส่วนถ้าที่ดีก็คือ ถังประเภทนี้ที่บอกเป็นสี ถังประเภทนี้เป็นสีเห็นไหม ข้างในมันจะเลอะมากเลยตอนนี้ขั้นตอนที่ผมจะบอก เห็นไหมตอนที่มันเราใช้เสร็จใหม่ๆอ่ะ มันจะสกปรกมาก คนไม่รู้วิธี วิธีง่ายๆเราก็ แช่น้ำ แช่ไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็น้ำไปราดหน้าบ้านราดถนนอะไรก็ได้ไปใช้ใช้สักพักหนึ่งอย่างตอนเนี้ย ล้างทีเดียวก็ออกหมดมันก็สะอาดเป็นแบบนี้ แบบนี้ เนี่ยคือใบรุ่นเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันเลอะเหนียวเหนียวคนจะไม่ไม่ไม่รู้วิธีว่าทำยังไง แต่ถังพวกนี้เป็นถังที่ดีมากๆนะ ยี่สิบปีนี่ใช้สบายไม่มีไม่มีเสียจะให้ดูเนี่ย เนี่ยอันนี้วัสดุของเขาคุณลองดู วัสดุมันดีแค่ไหนเห็นไหม คุณบิดยังไงก็พลาสติกเหนียวมาก พลาสติกดีเทียบกับพลาสติกประเภท อันนี้ อันนี้แปะเดียวก็แตก ใช้ไม่ทันไรเลยนี่ไม่กี่ปีแตกหมดละ ในกองเนี่ยมีใบเนี่ยที่ซื้อมาใบเดียว เนี่ย นอกนั้นมากับวัสดุอันนี้ก็คือ ขวด ไอ้ เก๊กฮวยเครื่องดื่มเก๊กฮวยขวด เห็นไหมเราใช้เสร็จแล้วก็มาใส่น้ำตาลใส่ขนมก็ได้ที่มันต้องการต้องการให้กรอบแล้วก็ใส่ลงไป สิ่งของที่มันต้องการให้กรอบหรือใส่เหรียญ เนี่ยดู ของดีๆทั้งนั้นช็อกโกแลต เห็นไหม กินหมดแล้วเนี่ยอันนี้ใส่อะไรใส่ได้ใส่ เราจะใส่แหวนใส่เงินเห็นไหม วัสดุ ดีมากๆดูสิ ของ เอส แอนด์ พี เนี่ย วัสดุพวกนี้บางทีบางชิ้นนี่เนี่ยแพงกว่าแพงกว่าของนะ แพงกว่าของอย่างเงี้ยมาทำอะไรเดี๋ยว ลองดู อย่างเรามีเหรียญเนี่ย เราใส่เหรียญก็ได้เหรียญเหรียญเก่าๆ เห็นไหมให้เด็กหยอดเป็นออมสินเล่นอะไรก็ได้ ประโยชน์มีมากมาย เนี่ย ไอ้นี่ก็ เอส แอนด์ พี อันนี้ไม่ เอส แอนด์ พี นี่ถังคุกคุกกี้ ถ้าจะไปทิ้งทำไม ใส่ทองคำใส่พระใส่ เงิน เห็นไหม ใส่แว่นตา เห็นไหม <laughs> มีประโยชน์ทั้งนั้น ขั้นตอนเห็นไหมแต่ละอย่างนี่ บางอย่างมันมากับ มากับสิ่งของที่เราซื้อเข้าบ้านเนี่ย แล้วเราจะไปทิ้งทำไม คนส่วนใหญ่คิดว่า ฟรีนะคิดว่า คิดว่าได้มาฟรีๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะทางเจ้าของวัสดุเขาบวกไว้กับสินค้าแล้ว แต่สินอุปกรณ์ที่มากับกล่องพวกนี้จะเป็นของมีคุณภาพมาก พูดง่ายก็คือของดี สรุปแล้ววันนี้ เราจะได้มีความรู้ว่า ของทุกๆอย่าง บางครั้งมันเข้ามาโดยที่มันมีประโยชน์แต่เรา บางทีไม่ทราบ ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเนี่ย ชอบที่สุดก็คือใบนี้ มีความรู้สึกชอบมาก หาซื้อท้องตลาดมีความเหนียวความทนอย่างนี้นะ หายาก ใบเนี้ย ใบนี้เป็นใบที่ชอบมากเพราะว่า ใส่วัสดุของที่ว่าพวก กันกระแทกกันอะไรพวกนี้วัสดุเขาจะข้างในจะมีการ จะมีการเอ ทำหยักวงอยู่ข้างในเนี่ยดูเห็นเห็นกลมๆไหมกลมๆข้างในอ่ะ ข้างในในน้ำเนี่ยเนี่ยในน้ำเนี่ยจะเป็นกลมๆอันนี้คือ รับ รับแรงกระแทก จะเป็นกระป๋องที่ทนมากๆ หวังว่าเราพวกเพื่อนๆก็คงได้ประโยชน์นะ หมดนี่ มาในบ้านเลยโดยที่ว่าเรา ซื้อสิ่งของเข้ามาติดมาด้วย เราใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็ไม่ได้เป็นขยะของที่บ้านหวังว่าคงมีความสุขนะครับ